สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี่เป็น Jurassic World Mattel นะครับ Giganotosaurus รุ่น Srike 'N Roar นะ อ่า ซึ่งตัวนี้ ผมได้ pre-order ไปนะ ผมก็บอกแล้วแหละตั้งแต่คลิปของเทอรี่นะ ซึ่งวันนี้เป็นวัน วันที่ ยี่สิบ นะ แป๊บนึงตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็คือพรุ่งนี้เราจะได้ดู Jurassic World Camp Cretaceous กันแล้วนะ ซีซั่นห้า ซึ่งตอนนี้ถ้าผมลงแล้ว เอ่อ เอ่อ ซีรีส์น่าจะฉายแล้วนะ อืม นะ โอเค ไม่เป็นไร มาเริ่มแกะกันเลยนะ ด้านข้าง แป๊บ นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะ อ๋อ ไม่หลุด อ่า ได้มาแล้ว ว้าว เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันก่อน วางไปตรงนี้ อ่า โอ้โห โอ้โห นี่ เจ้าไจแกโนนะ ก็ได้ออกมาจากกล่องแล้ว นี่ก็มี ลังนะ โอ้นี่แพ็คออกมาอย่างดีเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวมาแกะกันก่อน อืม ว้า ได้แล้ว โอ้โห ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่นะคะคือเจ้าไจแกโนโตซอรัสนะครับ นะ ก็ ก็คือเราดึงออกมาเลยนะ ตัวนี้ นี่ นะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูเจ้าไจแกโน เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะเขียนว่าไจแกโนโตซอรัสนะครับ ตรงนี้ก็จะมีภาษาจีนนะ อืม ก็เขียน Srike 'N Roar นะ อืม ตัวนี้พี่เขาน่าจะพี น่าจะประเทศจีนนะ อันนี้ไม่แน่ใจ นี่ก็เขียน Jurassic World Dominion กล่องก็จะคล้ายๆ T-Rex เลยนะตัวนี้ อืม ก็จะบอกลูกเล่นนะครับ Mattel สี่บวกขึ้นไตรงนี้ก็มีโลโก้ Jurassic World นะครับ แล้วก็มีไคโรแรปเตอร์ ด้านหลังก็จะเป็นลูกเล่นนะ ตรงนี้ก็จะมีรูกอล์ฟด้วยนะ แต่สีนี่มันออกแบบ มันออกสีอ่อนๆนะ ซึ่งจริงๆสีลูกอล์ฟไม่ได้เป็นสีนี้นะ นี่ก็เป็นนี่บอกลูกเล่นว่าเล่นอย่างนี้ได้นะ แล้วก็เป็น T-Rex Touch and the Wall แล้วก็ Therizinosaurus นะครับ นี่ นี่คือตัวลูกอล์ฟนะ โอ้ ตรงนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะ ก็คือจะเป็นภาษาจีนนะ อันนี้ก็คือต้องแกะเพราะว่ามันต้องแกะเอ่อตัวใต้เท้าด้วยนะ ตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์บอกว่าให้กดปุ่มได้นะ แล้วก็นี่ มีบาร์โค้ด แล้วก็มีลำโพงนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย ไอ้ใต้เท้าเนี่ยผมอาจจะต้องตัดนะ เพราะว่า อ่ะ ตอนนี้เหลือแค่ใต้เท้า อืม อ่า นี่ ก็จะเป็นคู่มือนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ต้องหมุน หมุนด้านนี้ อ่า หลุดไปแล้ว ก็เหลืออีกอันนึง มันเอาออกยากดิ อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ ขาดนิดนึง อ่า ได้มาแล้ว โอเคนะครับ นะครับ ก็แกะออกมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะ เป็นภาษาจีน อันนี้ นี่ อันนี้จะเป็น นี่นะ เป็นการบอกลูกเล่นของมันนะครับ ว่าสามารถเล่นแบบนี้ นี่ ก็คือใช้ถ่าน สาม เอ นะ ไม่ใช่ ถ่านเม็ดกระดุม เออ พูดผิด เออ สามก้อน นี่ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ไจแกนอกันเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่โคตรจะเท่เลยนะตัวนี้ ก็คือเป็นบอสของภาค Jurassic World Dominion นะ นี่ นะ ก็ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะ นี่ คือตัวมันจะเป็นสีเขียวออกมิ้นท์ๆนะ แต่ก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้น อืม ก็หน้าตาของมันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็คือตา จะเป็นออกสีเหลืองๆเขียวๆนะตัวนี้ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีฟันด้วยนะ แต่ฟันเหมือนอินโดมินัสเร็กนะ ก็คือมัน มันตัวเนี้ย ฟันมันจะคล้ายๆอินโดเลยนะ แต่รูปแบบการเรียงของมันเนี่ย คือมันมีความคล้ายกับ Scorpius Rex นะ ก็คือมันเป็นแบบแผงแล้วก็เป็นยางนะ นี่ เดี๋ยวผมค่อยตอนเปรียบเทียบเดี๋ยวเอามาให้ดูนะ ก็หัวนี่ก็เอ็ดหนาไปหน่อยนะตัวนี้ ตาก็ paint ออกมาได้สวยเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีแผล อันนี้เป็นแผลติดเชื้อที่ที่ปากมันนะ อืม โอเค หน้ามันก็ มันก็ไม่ได้เหมือนอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่ถือว่าทำออกมาได้ใช้ใช้ได้เลยนะ ก็คือในปากเนี่ย อืม ก็คือมันจะมีลิ้นด้วยนะ แล้วลิ้นมันค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะตัวนี้ อืม จริงๆผมคิดว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ก็จะมีหนามหนามตรงนี้ก็เป็นยางนะ ก็คือจะเป็นลายดำ ก็คือเป็นลายดำนะ ตรงขาก็มีลาย จริงๆตรงนี้มันก็จริงๆถ้าหลายตัวนะครับ ก็คือมันจะเป็นรอยรอยขาวๆเต็มตัวนะ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยมีนะ ก็ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบรอยขาว อันนี้ไม่มีเลย นี่ก็ลาย นี่ ก็คือมันจะมีบนหนามมันนะ หนามนี้จริงๆใจเกนโนมันไม่มีนะ ก็คือที่ใครดูก็คือมันจะไม่มีนะ ตามหลักความเป็นจริงนะ แต่ผมค่อนข้างจะชอบดีไซน์ในหนังมากกว่านะ สำหรับตัวผมนะ ก็คือดีไซน์มันเท่ ถึงแม้มันจะไม่เหมือนในหนัง เอ้ยไม่ใช่ ชีวิตจริง แต่ดีไซน์มันเท่มากครับ ตัวนี้ ก็คือมันเท่จริงๆอ่ะ เออ ก็จะเป็นหนามนะ ตรงนี้ เป็นหนามขนาดใหญ่เลย ก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้เป็นปุ่มนะคะ เป็นปุ่มลูกเล่นก็คือเป็นยาง คือจับแล้วเป็นยางอ่ะ ตรงนี้จะมีบาร์โค้ดนะครับ นี่ เอาไปสแกนกันเลยนะครับ ก็โอ๊ะ ก็ด้าน ด้านหลังก็เป็นโลโก้ Jurassic World ก็จะมีหนามออกมาเลย ลายจะสุดตรงนี้นะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นลาย เป็นลายแบบนี้ จริงๆมันน่าจะทำให้มันสุดเลยนะ แต่ Mattel เขาไม่ได้ทำให้สุดนะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ paint ตรงนี้มา หางเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ ก็คือมันจะมีข้อต่อนะ รองเท้าก็ครับ ก็จะเป็นเหมือน T-Rex นะ แต่ตรงนี้มันจะยื่นออกมานิดนึง ใต้เท้าก็จะมีโลโก้ Jurassic World แล้วก็มีที่ล็อกขา ตรงนี้มีลำโพงกับรูถ่าน ตรงนี้ก็เป็นปุ่มนะ เป็นปุ่มพลาสติก นี่ เป็นปุ่มพลาสติก อันนี้ก็มีรหัสอะไรไม่รู้ น่าจะรหัสรุ่นมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจ ก็คือหน้าเนี่ย เป็นพลาสติกนะ ตรงนี้เป็นยาง ตรงส่วนตรงนี้เป็นแข็งๆนะ อืม ก็สวยเลยนะ แขนของมันก็ไม่ได้สกรีนนะ ก็คือแขนนี้ผมผมว่ามันดีแล้วนะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับแขนของอ่าเลโก้ คือเลโก้มันย้อมนะ ก็คือมันใช้ตัวไจแกโน เอ้ยไม่ใช่อินโดมินัสเร็กซ์นะ แต่คือจริงๆใช้อินโดก็ได้นะ เพราะว่าหน้ามัน ใกล้เคียงนะ แต่ใช้แขน T-Rex ครับ คือผมไม่ชอบแขน T-Rex ก็มีสองนิ้วไง จริงๆ น่าจะใช้แขนของ ไอตัวอินโดของรุ่นรุ่นเก่า เอ้ยรุ่นใหม่เลย รุ่นใหม่สีเทานะ อันนั้น น่าจะสวยนะ อืม เสียดายนะ ก็เลยไม่ไม่ไม่อยากจะซื้อ อืม ก็จะมีรอยขาวนิดนึง ก็จะมีแผลเนี่ย ก็คือมีแผล เป็นแผลนะ การต่อสู้ นี่ ประมาณนี้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ลูกเล่นกันเลยนะครับ สำหรับ ลูกเล่นนะครับ ก็คือ มีปุ่มนี้ คือเป็นปุ่มยางนะ ก็คือเรากดไปเลย อ่า ก็คือตัวมันจะขยับนั่นเอง ก็คือถ้ากดแรงๆเนี่ย ก็คือปากมันจะ อ่านิดนึงนะ มันเป็นการสะบัดนะ แต่ตรงเนี้ยผมไม่ชอบนะ เพราะว่า มันดูดิ มันตัวเอียงอะ่ะ เนี่ยคือข้อเสียของไจแกโนตัวนี้เลย แต่ก็ก็ก็ถือว่าใช้ได้เพราะมีลูกเล่น นะ ก็ นี่นะ อืม ก็มีปุ่มตรงนี้นะครับ กดเลย จริงๆเนี่ยผมคิดว่าปุ่มเนี้ยจะกดแล้วมันจะแข็งๆนะ แต่ตัวนี้มันกดง่ายมาก อ่า ก็ลองกดปุ่มอีกสองอันนี้พร้อมกันนะ เหมือนเป็นการชู ชูหัวคำรามนะ แต่ตัวนี้ก็คือข้อดีของมันก็คือมันยังสามารถทำแบบนี้ได้ อาจจะไม่เห็น อ่า ก็คือมันสามารถยังตั้งอย่างนี้ได้อยู่นะ ก็แบบนี้ก็เท่นะ นี่มันจะตัวเอียงๆนะ แต่ผมเสียวลูกเล่นมันพังว่าไอ้ลูกเล่น อ่า ลูกเล่นไอกอนสไตล์นะ ก็คือผมเสียวมันมันพังนะ ถ้ามันพังนี่ผมน่าจะ ให้มันเป็นตัวตรงเลยนะ อืม นี่ อ่า ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือแขน แขนตรงนี้เหมือนจะเป็นยางนะ ก็คือขยับได้อย่างเดียวนะ กางไม่ได้ ก็คือขยับได้ นะ ก็ส่วนขามาดูกัน อ๋อ มีแค่น่าจะล็อกเดียวนะ เพราะ ไม่กล้า <laughs> มีล็อก น่าจะมันจริงมันน่าจะทำได้อีกนะ มันทำได้นะ แต่มันเป็นแบบ T-Rex Touch and the Wall นะ ก็คือมันจะแบบ สามารถนอนได้เลย แต่มันจะหลวมนะ แล้วก็ ก้มได้ไหม ก็เหมือนมันไม่ได้ มัน มันติดนะ ก็คือมันไม่ ไม่ มันก้มไม่ได้ อืม ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าก็ดีแล้ว เพราะว่าขาจะได้ไม่หลวม เพราะว่าถ้าขาหลวมเนี่ย มันจะตั้งไม่ได้ เหมือน T-Rex นะ อืม หางเนี่ยก็คือมีจุดขยับด้วย ก็คือมันเป็น มันเป็นคล้ายๆแบบ Dino Level นะ ไอ้พวก Dino Level ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนซูโคเมมัสนะครับ ที่ผมรีวิว ก็คือ เป็นแบบนี้ ขยับได้อย่างเดียวนะ มันทีแรกผมคิดว่ามันจะเป็นแบบ อ่า เป็นแบบ สไปโนซอรัสนะ อืม ตรงนี้เป็นแบบนี้ ก็สวยดีนะ ก็คือเป็นสะบัดได้ คือเล่นอย่างนี้ได้ อืม สะบัดไดโนเสาร์ก็ได้นะ ตัวนี้ก็คือถือว่าเจ๋งเลยนะครับ ตัวนี้ อืม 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 จะพูดซ้ำทำไม ก็คือ ถ้าทุกคนดูในหนังแล้วก็คือสำหรับผมนะ ไอ อันนี้เป็นการสปอยนะ ก็คือในบทของมันเนี่ย คือ ผมไม่ค่อยชอบบทของมันนะ แต่ดีไซน์ ผมชอบดีไซน์มัน ก็คือบทมัน เขาบอกว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะ ก็คือใน ในตัวอย่างก็ ก็ได้ ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นกันนะนะว่า ดอกเตอร์กรันบอกว่า ไจแกโนโตซอรัสเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะ จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆต้องเป็นสไปโนซอรัสนะ แต่ไม่เป็นไร อืม ก็บทผมไม่ค่อยชอบมัน เพราะว่ามัน มันบอกมาแป๊บเดียวนะ อืม สปอยแค่นี้แล้วกัน นะ ก็คือการ ผมบอกไว้เลย การตายมัน มันเป็นดูตัวร้ายที่ดู เออ <laughs> ผมบอกแค่นี้แล้วกัน เออ การตายของมัน ประมาณนี้นะ ผมจะไม่สปอยแล้วเยอะละ เออ โอเค เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับไดโนเส เสาร์แล้วก็คนกันเลยนะครับแรกนะครับที่ผมจะให้ดูก็คือฟันนะครับ ฟันที่ผมบอกเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ เปิดปากนี่นะก็คือมันเป็นแบบเดียวกันเลยนะ ก็คือมันเป็นแบบแผงนะเป็นชิ้นเดียวกัน ตรงนี้ เหมือนกับ Scorpius Rex ก็คือก็อ่ะก็อ่านดูไซส์ก่อนนะ ก็คือประมาณนี้สำหรับไซส์ Scorpius Rex นะตัวต่อไปนะก็คือเจ้า T-Rex เจ้า Lexi นะ อ่ะแป๊บนึงเก็บของก่อนอ่ะประมาณนี้นะ ไซส์ก็คือแบบว่าแทบแทบจะเท่ากันเลยนะตัวนี้ เอาไจแกโนหัวขึ้นมาหน่อย อ่าแต่ถ้าเป็นแบบปกตินะ คอมันจะตกไง จริงๆมันต้องประมาณเนี้ย อ่า นี่ ก็ถือว่าไจแกโนใหญ่กว่านะตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ โอเค ตัวต่อไปนะครับก็คือเป็นตัวนี้ นี่เจ้าสไปโนซอรัสนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดนะ ก็จริงๆแล้วใน Mattel ก็สไปโนก็ใหญ่กว่าอยู่ดีนะ นี่ก็คือใหญ่กว่าชัดเจนเลยนะ อ่าเป็น อันนี้คือขาแบบปกตินะ แต่หางเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะ เพราะว่าติดกาว หัวก็ตรงนี้ก็ติดกาวนะ เพราะว่าหัวหัวมันหลวมนะ อืม ก็คือแผงหลังมันใหญ่มาก อ่ะ มองมุมจากมุมอ้อ <laughs> เดี๋ยวตก มุมจากแบบนี้นะ มุมนี้ อ่ะ ก็คือสไปโนใหญ่กว่าชัดเจนนะ นะ ตัวต่อไปก็ตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน นี่ Indominus Rex ก็คือแบบว่าอ่ะเปรียบเทียบกับสไปโนก่อน ผมไม่เคยเปรียบเทียบกับมัน ก็คือ Indominus Rex เนี่ย คือผมว่าไอตัวนี้คือเวอร์ชั่นที่คือตัวเต็มที่แล้ว เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก มันใหญ่แบบจริงๆในหนังมันต้องพอๆกับ T-Rex ไม่ก็เตี้ยกว่า T-Rex นะ อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบกับไจแกโนนะ นี่ ต่างกันชัดเจนเลยครับ จริงๆมันน่าจะตัวใหญ่เท่ากันนะ เพราะว่าใจเพราะว่าอินโดเนี่ยมันได้ความใหญ่จากตัวนี้นะไจแกโน แต่ฟันเนี่ย ฟันตัวนี้จะเป็นรูปแบบเก่านะ ก็คือมันจะเป็นซี่ๆก็คือ ปั้นออกมาแล้วก็ลงสี แต่แบบใหม่ผมว่าดีนะ เพราะว่าสีจะได้ไม่ถลอกนะเวลาที่ผมเล่นเนี่ย อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ แต่ยังไม่ท้ายสุดเพราะยังมีอีกตัวหนึ่ง อืม ก็คือเจ้าเทอรี่ เทอริซิโนซอรัสนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ก็คือเทอรี่จะน่าจะตัวเล็กกว่านะ คือถ้านับจากหลังก็คือเทอรี่มันตัวเตี้ยกว่านะ แต่คอมันยาวไง คอมันค่อนข้างที่จะยาวนะครับ อืม แบบจะประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็จะมาดูอีกลูกเล่นหนึ่งก็คือ เจ้าลูกอฟ นี่ คือตัวเล็กมาก คือผมยังไม่มีโมลอสอินเทบิดัสนะ ผมจะกะจะรอซื้อรุ่นใหม่อยู่ ตัวสีดำๆนะก็ จริงๆโมลอสก็เท่านี้เลยนะ คือโมลอสในหนังเนี่ยผมเห็นแล้วมันคือมันตัวเล็กนะ แต่ตัวของเล่นแมทเทลนี่ตัวใหญ่ อันนี้เป็นลูกอฟนะ มาผมจะลองเล่นดูว่าเล่นยังไง อ๋อ โอเค ขออนุญาตตัดขานะ อ่า แล้วก็กดไปเลย กือ โอ้ ไม่ทันอะไรเลย อืม อืม ผมลืม แป๊บนึงนะ แป๊บนึง นี่ผมลืมเลย ลืมเอาแคร่มา นี่ ไซส์ <laughs> ยังไม่ทันตั้งเลย อ่าฮะ ประมาณนี้ ไซส์ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเอาตัวขึ้นล่ะ นี่ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ นะ ยัดเข้าไปปากก่อนเดี๋ยวหล่น อืม อืม โหแบบสนุก ลูกเล่นสนุกมากเลย นี่ อ่า ถือว่าลูกเล่นโคตรจะเจ๋งเลยตัวนี้ สมกับการรอคอยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย